สวัสดีค่ะทุกคนขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Nineteen Tarot 19 นะคะ คลิปนี้จะเป็นการทำนายดวงความรักของชาวราศีกุมภ์ ใครที่ยังไม่แน่ใจว่าเราอยู่ราศีกุมหรือเปล่าสามารถเช็คช่วงที่เกิดกันได้ใต้คลิปนะคะวันเขียนเอาไว้ให้แล้วเป็นวันที่เท่าไหร่ถึงวันที่เท่าไหร่นะ เป็นการนับวันที่ตามโหราศาสตร์ตะวันตกนะคะ เพราะฉะนั้นจะมีความแตกต่างจากโหราศาสตร์ไทย ลัคนาดูได้ดาวศุกร์ดาวจันทร์ก็สามารถดูควบคู่กันได้เลยนะคะ แต่ว่าถ้าใครที่ยังไม่รู้ว่าเราอยู่ลัคนาอะไร ดาวศุกร์อะไร ดาวจันทร์อะไร สามารถเช็คกันได้ใต้คลิปวันแนบลิงก์เอาไว้ให้แล้วนะคะ ลองไปหาลัคนาดาวศุกร์ดาวจันทร์ birth chart ของเราเพิ่มเติมดู เราจะได้เข้าใจตัวเองมากขึ้นเนาะ ซึ่งถ้าใครที่มีอายุ 30 ปีขึ้นไปอาจจะให้เน้นในส่วนของลัคนาเป็นหลักนะคะ แต่ว่าการอ่านไพ่ของเราในวันนี้เป็นการอ่านดวงความรัก ดวงความรักจะดูในเรื่องของดาวศุกร์เป็นหลักยังไงลองไปเช็คดูแล้วกันนะ โอเคค่ะทุกคนเปิดไพ่มาแล้วนะคะ ในฝั่งของคุณแล้วก็เขาคนนั้น เรื่องเราสามารถที่จะสอบฝังกันได้นะคะ เป็นการอ่านทั่วไปก็อาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้างอาจจะไม่เกิดขึ้นกับใครเลยก็ได้เนาะ ก่อนที่จะไปฟังคำทำนายการหวานขอชี้แจงก่อนนะคะ ว่าคลิปนี้หวานอาจจะอ่านช้าหรือว่าอาจจะพูดไม่ชัดบ้าง เพราะว่าหวานเพิ่งไปผ่าฟันครุฑมานะคะ แล้วนี่เพิ่งจะวันที่ 2 วันที่ 3 ก็ ยังใช้งานได้ไม่เต็มที่เท่าไหร่เนาะมันไม่ได้เจ็บไม่ได้ปวดแต่ว่าหวานกลัวมันจะอักเสบขึ้นมา ก็เลยอาจจะต้องเหมือนไม่บีบคั้นมันมากจนเกินไปนะคะเพราะว่ายังต้องอัดอีกหลายคลิปเนาะเพราะฉะนั้นถ้าใครที่ฟังแล้วไม่เข้าใจหรือว่าบางคำไม่ชัดก็กลับมาดูใหม่ละกันนะคะ เพราะว่าหวานก็จะพยายามพูดให้ชัดละกันเนาะเท่าที่หวานจะทำได้นะ โอเคค่ะทุกคนมาเริ่มกันดีกว่าเนาะชาวราศีกุมลัคนากุมในช่วงที่ผ่านมาแอบมองใครสักคนหนึ่งอยู่หรือเปล่าเอ่ย อาจจะเป็นการที่เราไม่กล้าที่จะเข้าไปใกล้ ไม่กล้าที่จะเข้าไปหา บางทีเราอาจจะรู้สึกเหมือนถูกทอดทิ้งด้วยนะ หลายท่านอาจจะรู้สึกแบบนั้น เหมือนเขาไปอยู่ในชีวิตของเขาในโลกของเขา แล้วเราเหมือนกลายเป็นส่วนเกินในชีวิตไปนะคะ บางท่านในช่วงที่ผ่านมาอาจจะเป็นความสัมพันธ์ที่มีระยะห่างซึ่งกันและกันเกิดขึ้น ต่างคนต่างคิดต่างคนต่างเข้าใจ เป็นความสัมพันธ์ที่วิ่งไล่จับกันเป็นวงกลม หากันไม่เจอในช่วงที่ผ่านมา บางท่านอาจจะรู้สึกว่าคนรักของเราหรือคนที่เราสนใจอยู่เขาดูปกติดี มีความสุขดี เขาใช้ชีวิตของเขา แล้วเขาอาจจะลืมเราไปแล้วหรือเปล่า บางท่านอาจจะรู้สึกน้อยอกน้อยใจเหมือนถูกทอดทิ้งเนาะ แต่ว่าจริงๆแล้วมันอาจจะเป็นความไม่เข้าใจกันของคนสองคนที่ไม่ได้แชร์กันที่มากพอก็ได้นะคะ ทีนี้หวานขอหนึ่งใบให้5เหรียญก่อนว่า5เหรียญคืออะไรเนาะ หรือไม่ในช่วงที่ผ่านมาท่ามกลางการใช้ชีวิตของคุณ อาจจะมีใครสักคนหนึ่งเขาแอบมองคุณอยู่ก็ได้นะ โดยที่คุณไม่รู้ตัวนะคะ Justice บางท่านอาจจะคุยกับชาวราศีตุลลัคนาตุลนะคะ หรือไม่คนที่คุณคุยด้วยอาจจะเป็นคนที่ทำงานเกี่ยวกับด้านกฎหมาย ผู้พิพากษาทนายความก็ได้ มีไพ่ Justice เข้ามาพร้อมกับไพ่5เหรียญ บางท่านในช่วงที่ผ่านมา เหมือนรอให้เขาเป็นฝ่ายเข้าหาเราก่อนหรือเปล่า จริงๆเราคงอยากคุยอยากเล่นกับเขา อยากที่จะพูดคุยสานความสัมพันธ์ อยากมีช่วงเวลาดีๆด้วยกัน แต่ว่า เขาไม่เข้ามาใช่ไหม มันก็เลยทำให้เรารู้สึกเหมือนเขาคงลืมเราไปแล้ว เราตัดสินเราคิด ในแบบที่เรารู้สึก ไพ่ใต้สองเป็นไพ่ The Emperor บางท่านอาจจะ คุยกับชาวราศีเมษลัคนาเมษนะคะ จริงๆหวานมีความรู้สึกว่าชาวราศีกุมลัคนากุมหลายๆท่าน คงจะอยากพูดคุยเข้าหา หรือทำให้บรรยากาศมันดีขึ้นแหละ แต่หลายท่านอาจจะชินกับการที่เราอยู่ในพื้นที่ของตัวเอง หรืออาจจะเป็นการที่เราไม่ค่อยเก่งในเรื่องของการแสดงออก ก็เลยเลือกที่จะอยู่ในที่ของเรา แล้วก็รอคอยให้เขาเข้ามา แต่พอเขาไม่เข้ามาเราก็เลยรู้สึกน้อยใจ แล้วก็คิดไปต่างๆนานา ก็อาจจะเป็นจุดนี้ที่ทำให้เรารู้สึกบั่นทอนไปด้วยเนาะ ทีนี้สถานการณ์ปัจจุบันมีไพ่ Strength เข้ามาเป็นพลังงานหลัก บางท่านอาจจะคุยกับชาวราศีสิงห์ลัคนาสิงห์นะคะ หรือไม่ คนที่คุณคุยด้วยอาจจะเป็นคนที่มีความแตกต่างกับตัวของคุณหลายๆอย่าง อาจจะเป็นในเรื่องของสัญชาติ ศาสนา วัฒนธรรม อารมณ์ อายุ ภาษา หรืออาจจะเป็นคนที่คุยกันไม่ค่อยรู้เรื่องสักเท่าไหร่นะคะ เป็นความสัมพันธ์ที่ค่อนข้างเหนื่อย ค่อนข้างต่าง แต่ก็ตัดยากตัดเย็นตัดกันไม่ขาดสักทีนะคะ เหมือนยังมีแรงอยู่ซึ่งกันและกัน ผมมองว่าชาวราศีกุมลัคนากุมน่าจะมีความผูกพันกับคนคนนี้ แต่ว่า มันน่าจะมีความคิดหรือความรู้สึกอะไรบางอย่างที่มันค่อนข้างยุ่งเหยิง และทำให้รู้สึกเครียด รู้สึกเจ็บปวดอยู่ในนั้น ไพ่ความรู้สึกในใจเป็นไพ่หนึ่งเหรียญนะคะ บางท่านอาจจะคุยกับชาวธาตุดินมังกรประสบกัน หวานมองว่าน่าจะเป็นคนที่คุณมีความรู้สึกกับเขามานานพอสมควร ความรักความสัมพันธ์อาจจะไม่ได้หวือหวาอะไรมากมาย แต่อาจจะอยู่ในชีวิตของกันและกันมาจนกลายเป็นความผูกพัน เหมือนมันจะปลอดภัย แต่ว่ามันดูเอื่อยๆ ช่วงนี้มันอาจจะผ่านไปอย่างเชื่องช้าจนทำให้คุณรู้สึกไม่ค่อยสบายใจก็ได้นะคะ คือไพ่พลังงานหลังคุณเป็นไพ่ Strength หวานมองว่าหลายท่านอาจจะเป็นความสัมพันธ์แบบไปๆกลับๆกันนะ ขอหนึ่งใบให้ Strength หน่อยค่ะ Strength คืออะไรเอ่ย The Fool ค่ะ มีไพ่ The Fool เข้ามา มันเป็นความสัมพันธ์ที่ดูเหมือนจะพัฒนาต่อไปได้ยากหรือเปล่าเอ่ย หรืออาจจะเป็นความสัมพันธ์ที่ไม่รู้ว่าจุดหมายปลายทางมันจะเป็นยังไง จะไปทางไหน บางท่านอาจจะเป็นความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนอยู่ หรือเป็นความสัมพันธ์ที่ ไม่ค่อยเห็นอนาคตนะคะ ขอหนึ่งใบให้หนึ่งเหรียญหน่อย หนึ่งเหรียญคืออะไรเอ่ย บางท่านอาจจะเคยมีช่วงเวลาที่เราเป็นฝ่ายได้รับอยู่ฝ่ายเดียวนะคะ หรือบางท่านก็อาจจะเรื่องราวสลับกัน คือเราเป็นฝ่ายทุ่มอยู่ฝ่ายเดียวเลยก็ได้ 9เหรียญนะคะ ชาวราศีกุมเหมือนมองว่าคุณน่ะอาจจะมีปัญหาตรงที่ว่าคุณแสดงความรู้สึกของคุณออกมาไม่เก่งนะ เหมือนคุณอยากได้อะไรที่ทำให้คุณรู้สึกมั่นใจ เพราะฉะนั้นการเข้าหาของเขาจะช่วยทำให้คุณรู้สึกมั่นใจมากขึ้น แต่ว่าในบางครั้งบางคราวคุณอาจจะเหมือนปฏิเสธ เพราะว่าชาวราศีกุมเป็นชาวธาตุลม ชาวธาตุลมส่วนใหญ่จะไม่ค่อยชอบการแบกรับอะไรที่ทำให้รู้สึกหนักมากจนเกินไป อย่างเช่นเรื่องดราม่าหรืออาจจะเป็นความรู้สึกของตัวเอง บางท่านอาจจะชอบเขามาก รู้สึกกับเขาคนนี้มากๆ แต่ก็ไม่อยากจะรู้สึกแบบนั้น เวลาที่เราเจอกับสถานการณ์ที่เราเหมือนจัดการไม่ได้ มันทำให้เรารู้สึกยากลำบากไปหมดนะคะ ทีนี้1เหรียญเข้ามาพร้อมกับไพ่9เหรียญ บางท่านอาจจะมีความรู้สึกเหมือนเราอยู่คนเดียวแบบนี้เราก็อยู่ได้ในสถานการณ์ปัจจุบัน แต่มันก็มีความผูกพัน มีความคิดถึง บางท่านอาจจะเป็นความสัมพันธ์ที่อยู่ในชีวิตของกันและกันมานานพอสมควรนะ กลายเป็นความคุ้นชินในหัวใจของคุณ คนคนนี้ทำให้คุณรู้สึกมั่นคงและอบอุ่น แต่ในขณะเดียวกัน มันอาจจะเป็นความสัมพันธ์ที่ไม่ค่อยเห็นอนาคตเท่าไหร่ หรือมันอาจจะมีปัญหาบางอย่างที่ทำให้รู้สึกหนักใจ มันก็เลยทำให้คุณเหมือนอยากจะส่งความรู้สึกให้เขา แต่มันไม่สามารถจะส่งได้เต็มร้อย หรืออาจจะส่งไปแต่สิ่งที่เขาได้รับมันอาจจะไม่เท่ากับสิ่งที่คุณส่งให้เขาไปก็ได้ เพราะเขาอาจจะไม่ค่อยเข้าใจคุณได้เต็มที่แบบที่คุณอยากจะให้เขาเข้าใจก็ได้นะคะ ทีนี้มีไพ่ The Empress เข้ามาพร้อมกับไพ่ King ถือไม้เท้า หวดมองว่าในช่วงเวลาที่คุณว้าวุ่นใจแบบนี้ มีใครสักคนหนึ่งเขาเฝ้าคอยสังเกตการคุณอยู่ และหวดมองว่าภาพที่เขามองคุณเป็นภาพที่ดีด้วยนะ เป็นไพ่ The Empress เขาน่าจะสัมผัสได้ถึงความรู้สึกที่อ่อนไหว ความอ่อนโยน ความดีของคุณว่าเขาสัมผัสได้ แต่ว่าช่วงนี้เขาอาจจะอยู่นิ่งๆในที่ของตัวเอง เฝ้าคอยสังเกตการคุณอยู่แบบนั้น ไม่เดินหน้าถอยหลังหรือว่าทำอะไร หรือไม่ในช่วงนี้เขาอาจจะไม่ค่อยว่างนะคะ อาจจะงานหนักภาระเยอะหรือต้องทำนู่นทำนี่ เลยทำให้เขาอาจจะไม่ได้มีเวลามาเยอะอะไรกับคุณมากมายในช่วงเวลานี้ แต่หวันมองว่าเขาก็น่าจะยังให้ความสนใจคุณอยู่ แต่ว่าไพ่ The Empress เนี่ยอีกนัยหนึ่งก็คือว่าบางทีมันอาจจะเป็นช่วงเวลาที่เขาอะก็อยากจะมีคุณค่าในตัวเองด้วยเหมือนกันก็ได้ เดี๋ยวเราดูฝั่งเขาแล้วกัน เดี๋ยวค่อยมาว่ากันอีกทีเนาะ อีกฝั่งหนึ่งของคุณเขาได้ไพ่พลังงานหลักเป็นไพ่ The Magician นะคะ เป็นไพ่ที่บ่งบอกถึงความสัมพันธ์ที่อาจจะไปไปกลับๆหรือสถานการณ์ที่ยากลำบากที่ต้องพยายามใช้ทุกกลยุทธ์ที่มีในการเอาตัวรอด แต่หวันมองว่าในช่วงนี้เขาน่าจะเหมือนคนที่ต้องทำหลายอย่างในเวลาเดียวกัน มันก็เลยทำให้เขาอาจจะ ไปวุ่นวายอยู่กับเรื่องส่วนตัวของเขามากกว่า เพราะไพ่ความรู้สึกในใจของเขาเป็นไพ่คิงถือเหรียญ บางท่านอาจจะคุยกับชาวธาตุดินมาก่อนประสบการณ์ ไพ่คิงถือเหรียญเป็นไพ่ของคนที่ พยายามจะปล่อยวางอะไรก็แล้วแต่ที่ไม่สามารถจะควบคุมจัดการได้ เช่นเรื่องของความรักหรือว่าสิ่งที่มันยากเกินไป แล้วก็ไปโฟกัสเรื่องงานเรื่องเงินหรือว่าเรื่องส่วนตัวของตัวเอง สิ่งที่ตัวเองสามารถควบคุมจัดการได้มากกว่า ซึ่ง The Magician เข้ามาพร้อมกับไพ่ King ถือเหรียญแน่นอนละค่ะว่าช่วงนี้เขาอาจจะไม่ค่อยมีเวลาในเรื่องของความรัก อาจจะไปโฟกัสเรื่องงานเรื่องเงินหรือว่าเรื่องส่วนตัวของตัวเองมากกว่านะคะ ทีนี้เดี๋ยวบทขอหนึ่งมาให้ The Magician หน่อย The Magician คืออะไรเอ่ย The Fool ค่ะ มี The Fool เข้ามาเหมือนกันในตำแหน่งเดียวกัน หวานมองว่าหลาย ๆ ท่านเป็นความสัมพันธ์ที่ไม่ค่อยเห็นเส้นชัยนะ ถ้าสองสถานการณ์นี้มันลิงก์กันไม่ใช่แค่คุณรู้สึก เขาเองก็รู้สึกเหมือนกัน มันดูไม่ค่อยเห็นจุดหมายปลายทางเท่าไหร่ ก็เลยอยู่ในจุดที่ไม่อยากจะคาดหวังหรือว่ายึดติดอะไรมากมายนะคะ สบายใจก็ไปต่อ แต่ถ้ามันมีปัญหาก็ปล่อยให้มันจบลงไปอะไรแบบเนี้ย กลายเป็นแบบไม่คาดหวังไม่ยึดติดเนาะ ทีนี้พลังงานภาพรวมที่เหลือของเขามีไพ่ The Tower นะคะ 10 เหรียญแล้วก็อัศวินถือเหรียญ มีไพ่อัศวินถือเหรียญเข้ามาตำแหน่งอดีตของเขาในช่วงที่ผ่านมาเขาค่อนข้างโลกส่วนตัวสูงหรือเปล่า บางท่านที่รู้สึกว่าเขาไปใช้ชีวิตของเขาเต็มที่ในเรื่องราวของเขา ก็อาจจะเป็นช่วงเวลาที่เขาเหมือนอยู่ในโลกส่วนตัวของตัวเอง แล้วก็โฟกัสแต่สิ่งที่ตัวเองสนใจก็ได้ เพราะไพ่ใบนี้เป็นไพ่ของคนที่เวลาที่หมกมุ่นกับเรื่องสักอย่างหนึ่งเรื่องอื่นก็คือหายสาบสูญไปจากสมองจากความคิดจากสายตาเลยนะคะ เดี๋ยวมันจะเปิดให้ว่าอัศวินถือเหรียญของเขาคืออะไรเนาะ 7ไม้เท้าเขาน่าจะมีสถานการณ์ที่ยากลำบากเกิดขึ้นนะคะในช่วงที่ผ่านมา แล้วเขาเหมือนเขาต้องต่อสู้กับทุกสิ่งทุกอย่างด้วยตัวของเขาเอง ถ้าไปในเรื่องของความรักก็เหมือนสู้เต็มที่นะ เวลาที่มุ่งมั่นกับเรื่องใดเรื่องหนึ่งก็คือสู้เต็มที่ในเรื่องนั้นนะคะ ไพ่ใต้สำรับเป็นไพ่ Hierophant หวังว่าในช่วงที่ผ่านมาเขาโฟกัสจดจ่อกับเรื่องใดเรื่องหนึ่ง แล้วเต็มที่กับมัน ในขณะเดียวกันเหมือนพยายามจะมองทุกอย่างตามความเป็นจริงไปด้วย ไม่คาดหวังไม่ยึดติด เป็นการสู้แบบมีสตินะคะในช่วงที่ผ่านมา บางทีถ้าเขามีสถานการณ์ชีวิตที่ยากลำบาก เขาอาจจะเอาทั้งแรงกายแรงใจของเขาไปทุ่มตรงนั้นเป็นหลัก ก็อาจจะเป็นจุดนึงที่ทำให้คุณรู้สึกว่าเขาดูห่างเหินและหมางเมินจากคุณไปก็ได้นะคะ ทีนี้มีไพ่ The Tower กับไพ่10เหรียญเข้ามา ไม่แน่ใจว่าในช่วงนี้เขามีปัญหาในเรื่องของการเงินหรือเปล่า หรือไม่เขาอาจจะมีความคิดถึงใครสักคนหนึ่งมากๆ แต่ว่าสถานการณ์ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ เป็นไพ่ The Tower นะคะ เป็นไพ่ที่บ่งบอกถึง ความสัมพันธ์ที่รากฐานไม่ค่อยแข็งแรง อาจจะเคยมีการทะเลาะกัน ถล่มกัน ขัดแย้งกัน ไม่เข้าใจกัน แล้วมันก็ยังมีควันหลงจากเหตุการณ์เหล่านั้นอยู่ หรืออาจจะมีอะไรบางอย่างเกิดขึ้นแบบกระทันหัน โดยที่เขาไม่ทันได้ตั้งตัวก็ได้ มันอาจจะเป็นปัญหาส่วนตัวของเขาก็ได้นะคะ ที่มันเกิดขึ้นอย่างฉุกเฉิน แล้วเขาต้องไปจัดการในช่วงเวลานี้เนาะ ขอนึกไม้ The Tower ก่อนว่า The Tower คืออะไรนะคะ 8ไม้เท้า Hierophant อุ้ย2ใบเลยเหรอ1ถ้วยแล้วก็เด็กถือไม้เท้านะคะ บางท่านอาจจะคุยกับชาวธาตุน้ำมีนกรกฎพิจิก แล้วก็ชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนู มีไพ่ The Tower เข้ามาพร้อมๆกับไพ่8ไม้เท้า Hierophant 1ถ้วยแล้วก็เด็กถือไม้เท้า หวานมองว่าล้านแปดเลยค่ะ สิ่งที่เขารู้สึกว่าเป็นปัญหาในตอนนี้ ที่เขารู้สึกไม่มั่นใจหนึ่งในเรื่องล้านแปดของเขาก็มีเรื่องความรักอยู่ด้วย ที่ทำให้เขารู้สึกยากลำบากไพ่ใต้สอบขึ้น2เหรียญเป็นไพ่ที่บ่งบอกถึงการพยายามประคับประคอง สถานการณ์มันอาจจะยังไม่ได้ไปสู่จุดที่แย่ขนาดนั้น แต่มันก็มีเหมือนเป็นระเบิดอะค่ะ เป็นระเบิดเวลาที่เขารู้สึกว่ามันจะถล่มร่วงลงมาเมื่อไหร่ไม่รู้ ก็เลยทำให้ตอนนี้เขาอาจจะเหมือนพยายามทำทุกวิถีทางเพื่อให้ทุกอย่างมัน ยังสามารถไปต่อได้ แต่ว่ามันเปิดซ้อนขึ้นมาเป็นไพ่ The Fool คือคนที่แบบ อาจจะเป็นการจัดลำดับก็ได้นะคะ ถ้าเป็นในเรื่องของความรักอาจจะปล่อยให้ล่องลอยไปก่อน แล้วก็โฟกัสเรื่องที่มีความมั่นคงกับตัวเองมากกว่าก่อนก็ได้เนาะ โอเค ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูความรู้สึกของเขาดีกว่าว่าเขาในตอนนี้รู้สึกไงกับคุณนะคะ สถานการณ์ปัจจุบันของเขาหวานมองว่าเขาน่าจะมีเรื่องยากลำบากเกิดขึ้นในช่วงนี้นะ10ถ้วยนะคะ กับความรู้สึกของเขาที่มีต่อคุณ เขาน่าจะมีความคาดหวังกับคุณค่อนข้างสูงเหมือนกันนะคะ ชาวราศีกุมลัคนากุม เวลาที่เขาอยู่กับคุณแล้วเขารู้สึกมีความสุข รู้สึกแฮปปี้ ทำให้หัวใจของเขาพองโตขึ้นมา แต่บางทีก็อาจจะกลายเป็นความคาดหวังมากเกินไปเหมือนกัน 2เหรียญนะคะ 7ดาบ 7ถ้วย โอเค บางท่านถ้าทะเลาะกันอยู่ มีปัญหากันอยู่ เขายังรอคอยการกลับมาคืนดีกับคุณอยู่นะคะ ชาวราศีกุมลัคนากุม อยากจะกลับมาคืนดีกัน กระชับมิตรความสัมพันธ์ คืออยากให้ความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขายังเป็นความสัมพันธ์ที่ดี ไม่ว่าจะกลับมาคบกันต่อหรือไม่คบกันต่อก็แล้วแต่นะ แต่ว่าก็คงไม่อยากให้ทุกอย่างมันขาดตอนไปอะนะคะ กับความรู้สึกที่มีหวั่นว่าเขามีความเหนื่อยในความสัมพันธ์นี้ค่อนข้างเยอะเหมือนกันน่าจะมีช่วงเวลาที่เขารู้สึกถอดใจและไม่อยากไปต่อ แต่พอเอาเข้าจริงก็ยังเสียดาย ยังมีความละล้าละลัง หวั่นว่ามันต้องแยก ถ้ากับความรู้สึกที่ลึกซึ้ง หวั่นว่าเขาให้คุณเต็มที่เลย คุณน่าจะมีบางอย่างที่ทำให้เขารู้สึกมีความสุขมากๆ สุขมากซะจนเขาอยากจะประคับประคองความสัมพันธ์นี้เลี้ยงมันให้สามารถเอาตัวรอดแล้วไปต่อกันได้ แต่ว่าพอกลับมามองตามความเป็นจริง ความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขามันอาจจะมีอะไรบางอย่างที่ทำให้เขารู้สึกว่า มันไม่สามารถที่จะไขว่คว้าและเป็นไปได้จริงเป็นไพ่7ถ้วย บางท่านอาจจะเป็นความสัมพันธ์แบบตัวเลือกทางเลือก เช่น เขาอาจจะมองคุณเป็นตัวเลือกทางเลือก เขาอาจจะชอบคุณมาก แต่ว่ามันก็ไม่มากพอที่ทำให้เขารู้สึกมั่นใจว่าความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขาจะสามารถไปต่อได้ หรือ2เขารู้สึกว่าคุณน่ะยังไงก็ต้องมองเขาเป็นตัวเลือกทางเลือก และไม่มีทางเลือกเขาจริงจังแน่นอน มันก็เลยทำให้เขารู้สึกสับสนในช่วงเวลานี้นะคะ หรือบางท่านถ้าคบกันอยู่สานความสัมพันธ์กันอยู่ หวานมองว่าเขาน่าจะคาดหวังความสัมพันธ์ที่จริงจังกับคุณ การแต่งงานสร้างครอบครัวหรือว่าการคบกันแบบสมบูรณ์แบบ แต่ว่า เขาน่าจะมีความคาดหวังที่เยอะมากๆ แล้วเขาก็รู้สึกว่า กว่ามันจะไปถึงจุดนั้นน่ะ เขาคงจะจมน้ำตายก่อน เขาดูไม่ค่อยมั่นใจนะคะ บางท่านอาจจะมีปัญหาบางอย่างที่มัน เรื้อรังมานานแล้วก็ได้ มันมีไพ่ The Tower ขึ้นมา ถ้าเป็นในเรื่องของความรักแสดงว่ามันอยู่ในจุดที่รากฐานไม่แข็งแรง แล้วเขาเองก็คงจะรู้สึกไม่ค่อยปลอดภัยมากๆเลยเนาะ แต่กับความรู้สึกที่มีหวานมองว่าถ้า ตัด สถานการณ์ความเป็นจริงไปเอาแค่ความรู้สึกหวานว่าคุณคือคนที่ทำให้เขาหัวใจพองโตมากๆเลยนะคะ ชาวราศีกุมลัคนากุม อ่ะทีนี้เดี๋ยวเรามาดูแนวโน้มกันดีกว่าเนาะกับสถานการณ์ความรักความสัมพันธ์ในช่วงเดือนนี้ไพ่อยากจะ บอกอะไรบ้างนะคะ หนึ่งถ้วยนะคะ บางท่านอาจจะคุยกับชาวธาตุน้ำมีนกรกฎพิจิก10เหรียญ หลายท่านเป็นความสัมพันธ์ที่ยังดูรักกันมากเลยนะ แต่ความรักมันอาจจะขึ้นขึ้นลงลง หรืออาจจะเป็นช่วงเวลาที่ไม่พอดีกัน มันก็เลยทำให้บางที ความรู้สึกมันส่งไปไม่ถึงกันนะคะ มันผิดจังหวะเวลาไปหน่อย แต่มันเป็นไพ่10เหรียญ มันมีความผูกพันกันอยู่ในความสัมพันธ์นี้เนาะ The Sun นะคะ มีไพ่ The Sun เข้ามาทำใจไว้เลยว่าอาจจะต้องพบเจอความสัมพันธ์ที่มีช่องว่างอยู่นะ อัศวินถือดาบบางท่านอาจจะคุยกับชาวธาตุลมตุลกุมเมถุนนะคะ จริงๆทำให้มันกลับมาร่าเริงสดใสก็ได้ในช่วงเวลานี้นะ สามารถอยู่ แต่ว่าต้องระมัดระวังอารมณ์และความวู่วาม การพูด การสื่อสาร การกระทำที่มันรวดเร็วเกินไปนะคะ แล้วมันจะทำให้ทุกอย่างพังลงได้10ไม้เท้า 3ดาบ ดราม่ามาแล้วนะคะ Hermit บางท่านอาจจะคุยกับชาวราศีกันลัคนากันเนาะ The Star ไพ่ประจำตัวของคุณ ไพ่ใต้สับขึ้น Queen ถือดาบ บางท่านอาจจะคุยกับชาวธาตุลมตุลกุมเมถุนนะคะ จากหน้าไพ่ที่ปรากฏว่ามีความรู้สึกว่าชาวราศีกุมลัคนากุมหลายๆท่าน แนวโน้มความสัมพันธ์ในช่วงเดือนนี้ ในความรู้สึกเหมือนว่ามีความผูกพันซึ่งกันและกันอยู่ แต่ว่าสถานการณ์มันค่อนข้างจะหนักหนาสาหัสและยากลำบากอยู่เหมือนกัน มันเป็นไพ่สามดาบด้วยนะคะ มันอาจจะมีปัญหาบางอย่างที่ค้างคาคาราคาซังแล้วก็ยังแก้ไขไม่ได้ หรือบางท่านอาจจะเป็นปัญหาเกี่ยวกับเรา 2-3 คน เป็นปม เป็นแผลทิ่มแทงหัวจิตหัวใจ ทีนี้มันมีไพ่ The Hermit กับไพ่ The Star มันน่าจะเป็นช่วงเวลาของการคิดทบทวนประมวลผลนะคะ มันก็เลยทำให้อะไรหลายอย่างมันดูช้าลงในช่วงเวลานี้ เป็นไพ่ The Star ที่บ่งบอกถึงความไม่พร้อม หรืออาจจะต้องการเวลาในการเยียวยารักษาซ่อมแซมหัวใจเสียก่อนก็ได้ จริงๆจากหน้าไพ่ที่ปรากฏแนวโน้มความสัมพันธ์มองว่าไม่ได้ถึงกับแย่หรอก แต่มันน่าจะเป็นเรื่องที่มันยังค้างคาและทำให้รู้สึกแย่เท่านั้น แต่เรื่องใหม่มันมีแค่ไพ่อัศวินถือดาบที่อาจจะมีเรื่องใหม่เกิดขึ้นบ้าง แต่ว่าถ้ายับยั้งชั่งใจควบคุมสติได้ เรื่องใหม่จะไม่เกิด จะมีแค่เรื่องเก่า ที่ ยังก่อให้เกิดความรู้สึกย่ำแย่ แต่ถ้าพยายามประสานรอยร้าว แล้วก็ค่อยๆปรับจูนกันมองว่า มันน่าจะยังเป็นความสัมพันธ์ที่เหนียวแน่นได้อยู่นะคะ 10 เหรียญแล้วก็1ถ้วย ทีนี้มาดูคำแนะนำกันค่ะกับสถานการณ์ความรักความสัมพันธ์ในช่วง นี้ยาวไปจนถึงสิ้นเดือนนี้ไพ่อยากจะแนะนำอะไรบ้างนะคะ ชาวราศีกุมลัคนากุม Give your relationship a chance นะคะ ให้โอกาสความสัมพันธ์ของคุณนะ หลายท่านอาจจะไม่ค่อยมีเวลาได้คุยกันหรือเปล่า ไม่ค่อยมีเวลาทำความเข้าใจซึ่งกันและกัน เพราะคิดว่าอีกฝั่งนึงน่าจะเข้าใจ หรืออีกฝั่งนึงต้องเข้าหาฉัน แต่พอไม่มีใครทำ มันก็เลยห่างเหินและหมางเมินกันไปอะนะคะ การเงินแล้วก็อาชีพจะมีผลกับความสัมพันธ์ในช่วงนี้ด้วยนะคะ การงานที่ต่างกัน การเงินที่ต่างกัน เวลาที่ต่างกัน การคิด การใช้ชีวิตอะไรหลายอย่างก็ส่งผลได้เหมือนกันนะ Express your love นะคะ แสดงความรู้สึกรักของคุณออกมาค่ะ ชาวราศีกุมลัคนากุม Past life relationship นะคะ คุณกับเขาเคยพบเคยเจอเคยรู้จักกันมาก่อน คุณคุ้นไหมกับคนคนนี้ บางท่านอาจจะรู้สึกคุ้นเคยกันเร็วโดยที่ ยังไม่ทันได้สานความสัมพันธ์กันอย่างจริงจังอะ เจอกันปุ๊บรู้สึกกันปั๊บแบบเนี้ยนึกออกไหมรู้สึกคุ้นเคยรู้สึกไว้ใจ รู้สึกผูกพันอาจจะเพราะว่าคุณกับเขามี something อะไรบางอย่างที่เชื่อมถึงกันก็ได้อาจจะเคยพบเจอกันในชาติภพนี้หรืออาจจะเคยพบเจอกันในชาติภพที่ผ่านมาก็ได้แต่ว่าชาติภพที่ผ่านมาเราไม่อาจทราบได้ก็อย่าไปสนใจมันนะคะเอาแค่ในชาตินี้ที่เราสามารถที่จะพิสูจน์ได้ก็พอเนาะถ้ารู้สึกคุ้นเคยกับคนคนนี้มีอะไรบางอย่างที่ดึงดูด ก็นั่นแหละค่ะไพ่บอกว่าคุณกับเขาเคยพบเคยเจอกันมาก่อน Very soon นะคะเร็วๆนี้อะไรบางอย่างที่ค้างคาคลุมเครือมีโอกาสจะคลี่คลายจะคลี่คลายไปทางไหนก็แล้วแต่แต่มันมีโอกาสที่มันจะกระจ่างขึ้นในคำแนะนำคือไพ่อยากจะให้คุณให้โอกาสความสัมพันธ์ของคุณ บางท่านอาจจะมีปัญหาบางอย่างที่มันแก้ไม่ได้ เช่นเรื่องงานหรือว่าเรื่องเงิน คือเรื่องงานในที่นี้มันจะนำพามาสู่เรื่องชู้สาวได้ไหมก็ได้นะ เช่น พอ งานต่างกัน เวลาต่างกัน ไม่มีเวลาให้กัน หรือคนในที่ทำงานอะไรแบบเนี้ย ที่ทำให้รู้สึกหวั่นไหวไม่สบายใจ มันก็ก่อให้เกิดปัญหาได้เหมือนกันนะคะ คือมันสามารถโยงชักนำไปได้หลายจุดเลย เพราะฉะนั้นถ้ามีโอกาสได้คุยกัน ลองให้โอกาส ลองเปิดใจรับฟังดูก่อน แสดงความรู้สึกรักออกมานะคะ มันจะทำให้บรรยากาศที่ตึงเครียดมันดูผ่อนคลายมากขึ้น เพราะว่าบางท่านน่าจะมีช่วงเวลาที่ คิดเองไปไกล มันมีไพ่ห้าเหรียญใบนี้ปรากฏขึ้นมา แล้วมันก็มีไพ่อัศวินถือเหรียญใบนี้ปรากฏขึ้นมา อาจจะมีช่วงเวลาที่ไม่มีเวลาให้กันมาสักพักหนึ่งแล้ว แล้วมันก็ห่างกันไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆ เพราะฉะนั้นถ้ามีโอกาสลองหันหน้าเข้าหากันพูดคุยกัน แสดงความรู้สึกออกมา บางทีความตึงเครียดที่มันมีมาตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันมันอาจจะค่อยๆคลี่คลายขึ้นก็ได้ จริงๆช่วงเนี้ย สถานการณ์มันอาจจะยังดูติดขัดอยู่เนาะ แต่ว่าช่วงปลายๆเดือน มันจะมีดาวเคลื่อนดาวย้ายเกิดขึ้นนะคะ มันก็จะมีโอกาสที่อะไรหลายอย่างที่ติดขัดในช่วงนี้มันจะคลายตัวได้มากขึ้น เพราะฉะนั้นก็ใช้ช่วงเวลาในการพูดคุยกันเนาะ Unrequited Love นะคะวันเปิดขึ้นมาอีกใบเป็นไพ่ที่บ่งบอกถึงรักที่เป็นไปไม่ได้ ในตอนนี้ถ้าคุณสงสัยว่าความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขามันจะเป็นไปได้ไหมชาวสองเองก็เช่นกัน อย่างที่หวานบอกนะคะ เปิดมาเป็น The Fool ทั้งคู่เลย แสดงว่าเริ่มไม่มั่นใจแล้ว ไม่เห็นจุดหมายปลายทาง ไม่เห็นเป้าหมาย ไม่เห็นอะไรสักอย่าง ไพ่ขึ้นมาว่า unrequited love รักที่เป็นไปไม่ได้ ถ้ามันเป็นไปไม่ได้ เดี๋ยวมันก็จะเป็นไปไม่ได้เองค่ะ เราไม่ต้องไปคิดแทนโชคชะตา ทุกอย่างถูกกำหนดเอาไว้แล้ว แต่ว่า กำหนดมาแต่เราก็สามารถใช้ความพยายามของเราร่วมด้วยได้เช่นกันเนาะ เพราะฉะนั้นในตอนนี้ถ้ามันยังไม่ได้ไปสู่จุดที่แย่ขนาดนั้น และคิดว่ายังสามารถประคับประคองได้อยู่ ตัดพลังลบทิ้งไปแล้วก็ปล่อยความรู้สึกออกมาให้เต็มที่ พยายามทำให้ดีที่สุดเท่าที่จะทำได้ ถ้าวันหนึ่งมันจะไม่ใช่โชคชะตาจะพัดพรากคุณกับเขาให้แยกย้ายกระเด็นกระดอนออกไปจากกันเองแต่ถ้ามันใช่ยังไงมันก็ใช่ เพราะฉะนั้นตอนนี้ยังไม่ต้องคิดอะไรไปมากนะคะ ปล่อยให้ทุกอย่างมันเป็นไปตามที่มันควรจะเป็น แล้วก็พยายามแสดงความรู้สึกรักออกมา รักษาช่วงเวลาที่ดีต่อกันเอาไว้ดีกว่าเนาะ โอเคค่ะ ชาวราศีกุมลัคนากุมและนี่คือแนวโน้มความรักความสัมพันธ์พวกคุณในช่วงนี้ยาวจนถึงสิ้นเดือนมกราคมนี้นะคะ ถ้าหวานพูดเสียงเบาอ่านช้าหรือว่าไม่ชัดก็ขออภัยด้วยจริงๆ ไม่อยากจะตะเบงออกมาหรือบีบคั้น ปากตัวเองมากนักนะคะ เพราะว่าข้างในมันยังมีแผลอยู่เนาะ เพราะว่าเพิ่งไปผ่าฟันคุดมานะคะ มันยังเพิ่งวันสองวันเอง มันก็ยังรู้สึกอยู่ เพราะฉะนั้นก็จะพยายามใช้งานมันอย่างระมัดระวังจะได้อัดคลิปอื่นๆต่อไปได้นะคะ ก็ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม แล้วก็คอมเมนต์คุยกันข้างล่าง แล้วก็อย่าลืมนะนี่การอ่านทั่วไปนะคะ เรื่องราวสามารถที่จะสอบฟังกันได้ อาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้าง และอาจจะไม่เกิดขึ้นกับใครเลยก็ได้เนาะ และสุดท้ายนี้ขออวยพรให้กับชาวราศีกุมภ์ แล้วก็ชาวสองทุกๆท่านนะคะ ที่เข้ามาดูคลิปนี้ แล้วก็ทุกๆคลิปในช่องของเรา ก็ขอให้มีความสุขมากๆนะคะ ตลอดทั้งปีขอให้มีเรื่องราวดีๆเกิดขึ้น ไม่ว่าจะเป็นเรื่องงาน เรื่องเงิน หรือว่าเรื่องความรัก เรื่องอะไรก็แล้วแต่ที่คุณปรารถนา ก็ขอให้สมความปรารถนาทุกสิ่งทุกอย่างทุกประการเลยนะ โอเคค่ะทุกคน แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ วันนี้ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย